ท่านผู้ฟังผมมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของความตายหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังกันวันนี้คือคุณสุเทพ คุณสุเทพเนี่ย แก เล่าให้ฟังบอกว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนที่แกอายุแค่สักสิบขวบเท่านั้นเอง คือประมาณกลางเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พ่อของแกซึ่งปกติแล้วเป็นคนแข็งแรง ก็ล้มเจ็บลงโดยที่ไม่มีอาการอะไรที่แสดงให้ รู้มาก่อน ว่าจะหนัก เสร็จแล้วพอเริ่มป่วยนี่ก็หนัก หนักเลย หนักขึ้นทุกทีทุกที ทั้งทั้งที่ทางบ้านก็ได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดี แม้แต่หมอที่ทำการรักษาอยู่ในเวลานั้นก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าอาการป่วยของพ่อนี่กลับทรุดหนักลง แล้วในที่สุด พ่อคุณสุเทพก็เสียชีวิตลง เนื่องจากอาการเจ็บป่วยนั่นเอง เหตุการณ์นี้ก็นำความเศร้าโศกมาให้กับครอบครัวไม่ใช่น้อย เพราะครอบครัวของคุณสุเทพตอนนั้นก็มี พี่ๆน้องๆอยู่เก้าคนนะ หลังจากที่พ่อเสียชีวิตลงแล้ว การเลี้ยงดูครอบครัวก็จะต้องตกอยู่กับแม่แต่เพียงคนเดียว บรรดาพี่ๆน้องๆรวมทั้งตัวคุณสุเทพเองกำลังเรียนทุกคน เมื่อตอนที่พ่อเสียชีวิตลงในงานศพก็จัดขึ้นที่บ้าน โดยงานศพนี้ก็มีญาติผู้ใหญ่ ทั้งทางพ่อทางแม่มา เป็นจำนวนมาก หลังจากที่ได้ทำพิธีต่างๆทั้งในช่วงบ่ายช่วงกลางคืน ในวันแรกผ่านไป รุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่สองของงาน คุณสุเทพจำได้ว่าเป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้า ก็เห็นฝูงผึ้งที่มีขนาดใหญ่มากฝูงหนึ่ง เริ่มบินเข้ามาทางหน้าต่าง ซึ่งติดกับที่ตั้งรูปบูชาของพ่อคุณสุเทพ และผึ้งเหล่านั้นก็ไปเกาะอยู่ที่ข้างรูปของพ่อเนี่ย เหตุการณ์ครั้งนั้นก็สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนที่มาในงานเป็นอย่างมากเพราะว่า ผึ้งที่บินมาเกาะอยู่เนี่ยไม่ได้บินไปไหนเลย ตลอดระยะเวลาหกวันที่ได้มีการสวดศพตามธรรมเนียมประเพณี และเมื่อจัดงานศพได้หกวันแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะถึงวันออกศพ แล้วก็ในวันออกศพของพ่อนั้นก็ได้กำหนดเวลาให้นำศพออกจากบ้านเวลาบ่ายโมงพอดี ซึ่งก็มีผู้มีเกียรติมาร่วมงานใน ในงานนี้มากมาย ช่วงก่อนเวลาบ่ายโมงนั่นเองความแปลกประหลาดก็ได้เกิดขึ้นอีก โดยทุกคนที่มาร่วมในงานต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน เมื่อได้เห็นฝูงผึ้งขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่ที่ข้างรูปบูชา ของ พ่อคุณสุเทพตลอดระยะเวลาหกวันเนี่ย เริ่มบินออกไปทางหน้าต่างโดยที่ไม่ต้องไล่ แล้วผึ้งเหล่านั้นก็ไม่ทำร้ายใครเลย นะ ตอนที่เริ่มพิธีเพื่อที่จะย้ายรูปบูชาพ่อนั่นน่ะ ผึ้งก็บินทยอยออกทยอยออกไปจนกระทั่งหมด นะ เมื่อได้เวลาออกศพพวกลูกๆทุกคนก็ได้เริ่มเคลื่อนศพออกจากบ้านเพื่อจะนำไปฝังอย่างวัดที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงมาถึงวัด ก็นำศพขึ้นบนศาลาเพื่อประกอบพิธี เมื่อพระได้ทำพิธีสวดทางศาสนาเสร็จแล้วก็นำศพลงจากศาลาเพื่อที่จะนำไปฝัง แล้วทุกคนก็ต้องพบกับความแปลกใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อไปถึงหลุมฝังศพ ทุกคนก็ได้เห็นฝูงผึ้งที่บินออกจากบ้านเนี่ยมาบินวนเวียนอยู่ที่หลุมฝังศพ แล้วก็บินไปเกาะอยู่ที่ต้นโพ ข้างหลุมฝังศพนั่นเอง ทุกคนที่มาในงานก็ต่างพากันพูดกันว่าเป็นวิญญาณของพ่อคุณสุเทพนะ แล้วก็งานศพของพ่อตอนนั้นก็เสร็จเรียบร้อยลงแล้ว ต่อจากนั้นมา คุณสุเทพก็ไปทำบุญที่วัดเสมอ แล้วก็ได้ไปเยี่ยมหลุมฝังศพของพ่อด้วย ก็ยังเห็นผึ้งฝูงนั้นเกาะอยู่ที่ต้นโพตลอดระยะเวลาร้อยวันที่พ่อได้เสียชีวิตไป พอครบร้อยวันแล้วทางบ้านก็ได้มีการประกอบพิธีเซ่นไหว้วิญญาณของพ่ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในงานครั้งนี้ก็จะมีแต่ญาติพี่น้องสนิทสนิทเท่านั้นที่มาร่วมในงานคือทำบุญร้อยวัน คุณสุเทพรวมทั้งญาติญาติที่มาในงาน ก็ได้เห็นฝูงผึ้งบินมาเกาะที่บริเวณบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งทุกคนต่างก็พูดกันเหมือนเคยว่าเป็นวิญญาณของพ่อซึ่งยังคงห่วงครอบครัวอยู่ หลังจากทำพิธีร้อยวันเสร็จแล้วนะผึ้งที่เกาะอยู่บริเวณบ้านก็บินหายไป หลังจากวันงานผ่านไปแล้ว คุณสุเทพก็นำอาหารไปทำบุญที่วัด ก็เข้าไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อเหมือนเคย แต่ว่า ก็ไม่เห็นผึ้งเกาะอยู่ที่ต้นโพนั้นอีกเลยหลังจากที่วันงานร้อยวันผ่านไป คุณสุเทพก็เชื่อว่าวิญญาณนั้นมีจริง แล้วก็คิดว่า ความรักของพ่อแม่นั้นไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายจากไปแล้วก็ตาม ยังรักแล้วก็เป็นห่วงลูกเสมอ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเหตุการณ์จริงคุณสุเทพเล่าให้ฟังครับ มีอยู่อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟัง เรื่องนี้คุณสุพจน์ แกไปบวชพระ เป็นประสบการณ์เมื่อตอนที่แกไปบวชพระ อยู่ที่วัด ที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี คุณสุพจน์บอกว่าแกมีความภาคภูมิใจมากในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกผู้ชายก็คือการได้บวชเป็นพระในบวรพุทธศาสนา ชาวไทยทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ถือกันเป็นประเพณี เมื่อลูกชายมีความปรารถนาจะบวชเนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างมากแก่พ่อแม่เป็นที่สุดเลย ปี สองพันห้าร้อยเก้า นั่นคุณสุพจน์ลาบวชได้สี่เดือนทางการเขาก็อนุมัติเรียบร้อย ทางบ้านคือพ่อแม่น้องก็ดีใจกันใหญ่จะได้จัดงานบุญก็เตรียมงานกันเต็มที่ งานบวชก็ผ่านไปด้วยดีนับว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรนะ ก็เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยรับราชการเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนในหมู่บ้านนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนผู้เคารพนับถือมาร่วมงานมากเกินความคาดหมาย ทีนี้จากเพศฆราวาสของคุณสุพจน์ก็มาสู่เพศบรรพชิต ชีวิตพระนี่เป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งอยู่ในกฎวินัยสงฆ์ คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อข้อปฏิบัติข้อวัดมากมาย ใครที่ไม่เคยบวชก็ยากที่เข้าใจ วัดที่จำพรรษาเป็นวัดหมู่บ้าน ในอำเภอสองพี่น้องที่ว่าเนี่ย ชาวมอญ สมัยรุ่นปู่ย่าตายายที่อพยพมาจากบ้านดอนกระเบื้องจังหวัดราชบุรี เขาศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างไว้ ระยะหลังวัดก็ขาดการดูแลรักษาก็ปล่อยกุฏิศาลาชำรุดทรุดโทรมไปมาก เนื่องด้วยท่านเจ้าวาดองค์เก่าท่านมรณภาพไป ชาวบ้านก็ได้นิมนต์สมภารจากวัดอื่นมาจำพรรษาแล้วก็รักษาการไว้ชั่วคราว แต่ก็ไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลเท่าที่ควร รอบบริเวณวัดนี่รกครึ้มไปด้วยพันไม้นานาชนิดมีทั้งต้นลานต้นสแก ดงไผ่ เป็นที่อาศัยของสัตว์จำพวกกระรอกกระแตกระต่ายป่าชะมดอีเห็นพังพร โดยเฉพาะนกนี่ชุมมาก เมื่อพระ ที่มา รักษาการ รักษาตำแหน่งเจ้าวาดชั่วคราวกลับไปจำพรรษาที่วัดเดิมของท่านก็ทำให้ขาดผู้นำสงฆ์ ชาวบ้านก็ต้องนิมนต์พระมาจากวัดเจ้าอามฝั่งธนบุรีมาเป็นเจ้าวาดชื่อพระอาจารย์ประสิทธิ์ ท่านเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้แต่ว่าไปบวชเรียนจำพรรษาอยู่ที่วัดเจ้าอามธนบุรีนี่เกือบสิบปีแล้ว พระอาจารย์ประสิทธิ์นี่ท่านเป็นพระหนุ่มนักพัฒนา ท่านก็ได้เร่งการปรับปรุงซ่อมแซมวัดเป็นการใหญ่ ระดมพระเณรตลอดจนชาวบ้านช่วยกันหักร้างถางพงซ่อมแซมกุฏิศาลาชนิดหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวเหน็ดเหนื่อยกันทั้งพระทั้งเณรชาวบ้าน พระบวชใหม่นี่ไม่เป็นอันได้ท่องหนังสือสวดมนต์อ่า แต่ว่าวัดก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมมาก ระยะหลังนี้ท่านเจ้าอาวาสเห็นพระเณรตรากตามงานกันมาก ก็เปิดโอกาสให้ศึกษาพระธรรมวินัยท่องหนังสือสวดมนต์แล้วก็พักผ่อนกันตามสมควร วัดนี้แปลกกว่าวัดอื่นคือมีป่าช้ารอบวัด โดยย้ายทิศทางมาหลายครั้งจนรอบวัดแล้ว ครั้งแรกก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัด แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆปัจจุบันนี้อยู่ทางทิศตะวันตก สภาพป่าช้าในขณะนั้นก็รกด้วยวัชพืช ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เงียบวังเวงน่ากลัวมีหลุมฝังศพมากมาย ว่ากันว่าป่าช้าที่วัดเนี่ยดุนัก คือผู้ร้ายที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงตายก็มักจะนำมาฝังที่ป่าช้าแห่งนี้เป็นประจำ เคยมีอดีตเจ้าวาดองค์หนึ่งชื่ออาจารย์กรีดเข้าไปนั่งกรรมฐานตอนกลางคืนแล้วท่าไหนไม่รู้กรรมฐานแตก ตกใจจนเสียสมาธิเพราะถูกวิญญาณผีไตโหงรบกวน ทำให้กลายเป็นจิตไม่ปกติ ภายหลังต้องลาสิกขา ปัจจุบันนี้ก็ถึงแก่กรรมไปแล้ว กุฏิของ พระสุพจน์ที่ว่าเนี่ยอยู่ด้านทิศตะวันตกติดกับดงลานแล้วก็ต้นมะขามใหญ่ สมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่า คืนนั้นตอนดึกแล้วหลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งสมาธิได้พักใหญ่ก็เข้านอน แต่ว่าก็ยังไม่หลับ ท่านก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมาก็ปลุกเจ้าแท่งเด็กวัดที่นอนอยู่ด้วยกันไปเป็นเพื่อน สมัยนั้นส้วมนี่ยังเป็นแบบฐานอยู่ลึกเข้าไปในดงลานนะ หลวงพี่สุพจน์นี่ท่านก็ไป เข้าส้วมเจ้าแท่งก็ปลดทุกข์ในดงหญ้าข้างทางนั่นแหละ นี่พอเสร็จกิจก็ขึ้นกุฏิเข้านอนพอเคลิ้มกำลังจะหลับ ได้ยินเสียงเจ้าแท่งร้องครางก็จุดตะเกียงน้ำมันส่องดู เห็นเจ้าแท่งเอามือกุมท้องนอนบิดตัวไปบิดตัวมาแสดงอาการปวดท้อง ก็เลยหายาให้กินแต่ว่าอาการก็ไม่ทุเลาก็กลับยิ่งทุรนทุรายมากขึ้น ก็เลยต้องไปตามพระอาจารย์ประสิทธิ์มาดูอาการ ท่านบอกว่านี่ไม่ใช่อาการปวดท้องธรรมดา เมื่อมีพระเณรมาดูกันหลายองค์ เจ้าแท่งก็ยิ่งทำกิริยาแปลกประหลาดดิ้นโผงผางตัวสั่นแลบลิ้นปลิ้นตาบ้างทำกิริยาฮึดฮัดโกรธจัดบ้าง บางครั้งก็พูดเป็นเสียงผู้ชายบางครั้งก็เสียงผู้หญิง มีใจความก็ว่าไอ้เด็กคนนี้มันดูถูกกูนักมันขี้รถกูต้องเอาให้ตาย พระอาจารย์ประสิทธิ์ท่านก็ถามว่าเออโยมมาเป็นใครอ่ะมาจากไหน ต้องการอะไร อาตมาขอบิณฑบาตขอโทษกับเด็กมันด้วย มันคงไม่เจตนา เจ้าแท่งที่ถูกวิญญาณเข้าสิงก็พูดเป็นเสียงผู้ชายสลับกับเสียงผู้หญิง สรุปว่าทั้งสองเนี่ยเป็นผัวเมียชาวกะเหรี่ยงอยู่หมู่บ้านใกล้วัดนี่แหละ ตายมาหลายปีแล้ว ลูกหลานย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดศพถูกฝังลืม ยังไม่ได้ถูกขุดขึ้นมาเผาตามประเพณี นะเขาก็บอกว่าเมื่อพระคุณเจ้าขอร้องก็จะให้อภัยเด็ก แต่ว่าขอร้องให้เป็นธุระจัดการเรื่องศพของตัวทั้งสองผัวเมียด้วย ที่ใต้กระดูกมีพานทองอยู่ใบหนึ่งเป็นสมบัติเก่าแก่ ขอยกให้ทางวัดไว้ขายเอาเงินมาบูรณะวัดเพื่อเป็นบุญกุศลจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที พูดจบวิญญาณก็ออกจากร่างของเด็กชายแท่งไป รุ่งขึ้นตอนสายพระอาจารย์ประสิทธิ์ก็ให้คนไปตามยายรุ่มมา เพื่อสอบถามคือยายรุ่มคนนี้เป็นคนเชื้อสายชาวกะเหรี่ยงอายุแกมากแล้วแกรู้เรื่องนี้ดี ยายรุ่มก็เล่าบอกว่ามีชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านเป็นฝีดาษตาย นานหลายปีแล้ว ศพยังไม่ได้ถูกขุดขึ้นมาเผา ลูกหลานญาติพี่น้องโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด ศพสองผัวเมียนี่ฝังคู่กันแล้วก็ถูกฝังลืมมาจนทุกวันนี้จำไม่ได้เลยว่าฝังไว้ตรงไหน พระอาจารย์ประสิทธิ์ก็ให้คนขุดศพตอนบ่ายวันนั้น ที่ตรงนั้นเป็นแอ่งยาวคู่กันถูกฝังมานานจนดินยุบ ก็ได้กระดูกผุๆก็แบ่งแยกออกเป็นสองกอง ขุดลึกไปอีกประมาณศอกเศษ ก็พบหีบเหล็กเก่าๆใบหนึ่งในหีบมีพานทองขนาดย่อมๆใบหนึ่งเป็นทองคำแท้ มคณายกวัดก็เลยซื้อไว้เป็นเงินจำนวนหมื่นบาทแล้วก็มอบพานทองให้เป็นสมบัติแก่วัด ห้ามซื้อขายนะ กระดูกผีชาวกะเหรี่ยงสองคนผัวเมียถูกนำมาจัดการเผาให้ตามประเพณี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เป็นที่เรียบร้อยสมความปรารถนาของวิญญาณทั้งสอง ตอนนี้ก็คงจะไปผุดไปเกิดแล้วล่ะ ครับนี่พระสุพจน์ท่านเล่าให้ฟังครับ